น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ7 รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
ทุกวันนี้ คนทั่วไปรู้จักการแข่งขันกีฬาในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในชื่อกีฬาซีเกมส์ แต่เดิมนั้นใช้ชื่อว่ากีฬาแหลมทองหรือเซียบเกม ซึ่งจัดการแข่งขันทุกๆ 2 ปี โดยครั้งแรกนั้นจัดที่กรุงเทพมหานครเมื่อพุทธศักราช 2502 จนเมื่อพุทธศักราช 2515 ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพกีฬาแหลมทองอีกครั้ง ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 3 โดยมีประเทศไทย พม่า มาเลเซีย ลาว เวียดนาม และกัมพูชา เข้าร่วมแข่งขัน และในโอกาสนั้นได้มีการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกทำจากโลหะสีขาวนิกเกิลราคา 1 บาท ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ด้านหลังเป็นห่วงกลมเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่ 6 ห่วง หมายถึง 6 ประเทศที่เข้าร่วมมหกรรมกีฬาครั้งนี้ การแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 8 นี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ใช้ชื่อว่ากีฬาแหลมทอง เพราะในการแข่งขันครั้งต่อจากนั้นได้เปลี่ยนไปใช้ชื่อกีฬาซีเกมส์และนับจำนวนครั้งต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 9 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียพุทธศักราช 2520